คำเตือน รายการนี้จัดขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม อาจมีเนื้อหาและคำหยาบคายที่ไม่เหมาะสม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนทุกๆท่านนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาเจอกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับไอ้สองสล็อตคนเดิมนะจ๊ะวันนี้เราก็อยู่ในช่องสำนักสล็อต อีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมมาดูกันว่าชะตากรรมวันนี้ของผมจะเป็นยังไงนะครับจะรอดหรือจะร่วงก็ฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะจ๊ะท่านผู้ชมมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับวันนี้มาในทุน400 บาทครับจะรอดหรือจะร่วงนะจ๊ะท่านผู้ชมแต่ก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับผมก็ย้ำเหมือนเดิมนะจ๊ะว่าคลิปนี้ผมก็จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงไม่แนะนำให้เล่นตามกันนะจ๊ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับท่านผู้ชมก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับช่องสำนักสล็อตนะจ๊ะท่านผู้ชม ไปรับชมกันได้เลยนะจ๊ะ ปะโอ้โห ลองกดมือดูครับท่านผู้ชมแต่ไม่แตกลั่นไม่ลั่นยังไงผมก็จะไปดูเหมือนเดิมนะครับส่วนท่านผู้ชมท่านใดนะจ๊ะมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้นะครับท่านผู้ชม ฝากไว้ด้วยนะครับกับไอ้สองสล็อต นะจ๊ะท่านผู้ชม สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยเข้ามาได้นะจ๊ะเดี๋ยวผมเข้าไปอ่านแล้วไปตอบนะครับมาในเบ็ด4 บาทจะรอดหรือจะร่วงก็เป็นกำลังใจกันด้วยเด้อท่านผู้ชมเด้อลองซื้อดูไหมท่านผู้ชม ลองซื้อดูไหมไป ใส่เลยครับท่านผู้ชมแตกไม่แตกลั่นไม่ลั่นเนี่ยผมจะไปดูเหมือนเดิมนะครับ Let's go ไปดูกันพี่แมวเหมียว เอาคูณไป1ดอกครับท่านผู้ชม เอาสวยมีแต่คูณครับท่านผู้ชมไม่จ่าย กูถามจริง กูถามจริง4หมุนแล้วเนี่ย โอ้โห กูถามจริง พึ่งมาครับแต่คูณ14สวยคูณ14ว่ะเอาดิเอาดิเอาดิ คูณ14ว่ะ ซื้อไป75ได้มา24ครับท่านผู้ชมเหลืออีก4หมุนสุดท้ายนะจ๊ะโค้งสุดท้ายจะเป็นจังไหน ปราบเข้าไปดอกแรกก็จั่วลมไปครับท่านผู้ชมได้แมวมา1ตัว ปราบได้แมวมาอีก1ตัวเลย2หมุนสุดท้ายครับท่านผู้ชม ปราบมีวายไม่ได้ใช้โอ้โหรอบสุดท้ายขอเน้นๆ ไม่กอด ตามจริงก็ไม่มันเกลือขนาดนี้เลยเหรอวะ กดมือแล้วได้เวลากดมือแล้วท่านผู้ชม <laughs> แต่ไปแตกลั่นมันลั่นยังไงผมจะไปดูเหมือนเดิมนะจ้าท่านผู้ชมฝากเป็นกำลังใจกันด้วยเด้อสวยยาวไป ยาวไป10ต่อว้าว10ต่อมีไว้ใจต่อ ลั่นลั่นไปลั่นลั่นไปแน่นอน สวยทั้งซูชิด้วยว่าพัดโบกมาไหม มาแต่อยู่แถวแรกนะจ๊ะท่านผู้ชมไปยาวๆนะครับ สวย คูณ2เข้าไป มาดิมาดิมาดิสวย คูณ4ว่ะลั่นลั่นไปเคต่อแน่นอนโอ้โหเป็น10ครับคูณ4ครับ สวย ยาวๆครับคลิปนี้แต่ไม่แต่แล้วไม่ลั่นเนี่ยผมก็ฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะจ๊ะท่านผู้ชมเข้าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะจ๊ะกับช่องสำนักสล็อตช่องนี้นะจ๊ะท่านผู้ชม หรืออยากติดตามช่องหลักผมก็มีนะไอ้สองสล็อตพิมพ์ไปเลยนั่นแหละนั่นแหละผมนั่นแหละ ลองกดเข้าไปดูได้นะจ๊ะ นั่นแหละคือช่องหลักของผมนะครับ ยาวๆยาวๆยาวๆสวยป้าบเข้าไป โอ้โหสวยกองครับได้กองมาว่ะท่านผู้ชม ถามจริงคูณ2ไป10ต่อ โอ้โหมีมาจะ สวย ยังไงเป็น A โอ้โหน่าเสียดายครับท่านผู้ชม สวย ลองซื้ออีกสักรอบไหมท่านผู้ชมมันเริ่มมาแล้วนะเดี๋ยวผมลองซื้อดูนะ ซื้อเจ็ดหาที่ออกเท่าใดนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะจ้าท่านผู้ชม มาดูกัน ต้องกดรอเรือเพราะมันแปลว่าคำว่ารวยนะจ๊ะท่านผู้ชม สวยคูณ2ไป ทรงมันดีทรงมันได้ทรงมันมาเอาสวยพัดโบกว่ะแต่คูณ2ว่ะแมวไม่มาเลยว่ะท่านผู้ชม แมวมาแต่แมวไม่จ่าย แมวมาอีกแล้วครับท่านผู้ชมแต่ไม่จ่าย สวย แมวมาอีก4หมุนสุดท้ายครับท่านผู้ชม โอ้โหซื้อตั้งโอ้โห2 บาทตอนนี้2 บาทกูถามจริง เฮ้ยเอาจริง แม่งอะไรมันจะขนาดนั้นวะกูถามก่อน เอาสวย โอ้ มันคือความอัปปีความอัปยศครับท่านผู้ชมบอกตรงเลยซื้อไป75ได้มา6ซื้ออีกอะเอาดิโอ้โหมาแตะข้างนอก ไม่ต้องแตะข้างนอกแล้วมึงอะ ยัดเลยครับท่านผู้ชมแตะไปแตะแล้วมันแล้วเนี่ยผมจะไปดูเหมือนเดิมมา10หมุนคุณภาพไปดิ กดตัดก่อนเลยครับท่านผู้ชม เปิดก่อน คูณ2ไปดูดิว่ามันจะได้หรือเปล่าเหลือ80 บาทเนี่ย สวยคูณ6ไปด้วย เป็นไงมันต้องกดตัดเจโอ้โหเสียดายเจครับท่านผู้ชมถ้าเจเข้าก็น่าจะมีลุ้นอยู่อะ150อะกูซื้อไป150อะดูดิจะเท่าไหร่เหลือ4หมุนสุดท้ายแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โหเอาจริง ต้องกดตัดว่ะ เฮ้ยก้อนโตไปหนึ่งดอกครับท่านผู้ชม ได้มา45แต่ซื้อไป150สวยเฮ้ยมันต้องกดตัดจริงว่ะ คูณ12ไม่คิวมาสวย ยังไงต่อก่อน โอ้75กูไปอาลาด ได้มา79ครับท่านผู้ชมซื้อไป150ก็น่าจะกดมือยาวๆนะจ๊ะท่านผู้ชมไม่เอาแล้วไม่ซื้อแล้วนะจ๊ะ แต่ไม่แตกแล้วไม่ละเนี่ยผมจับให้ดูเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมก็ฝากเป็นกำลังใจโอ้โหตอนอยู่ใน scatter มึงไม่เป็นแบบนี้บ้างวะ ป๊าดโถ เข้ามา400ครับท่านผู้ชม สวยพัดโบกมา แถวแรก ไม่ต้องสั่นเยอะลงมาสวยพัดโบกมาสักทีเถอะมึงโอ้โหเป็นเจพัดโบกมาสักทีเถอะ เป็นโคมไฟ ยังชอบมันเลยว่ะท่านผู้ชม ยาวๆยาวๆยาวๆดอกสุดท้ายผมจะซื้อ สวยเคมาโอ้โหไม่ทันครับท่านผู้ชม ย้ำเหมือนเดิมนะครับว่าคลิปนี้ผมก็จัดทำเพื่อความสนุกสนานจัดทำเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะไม่แนะนำให้เล่นตามกันนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับส่วนท่านผู้ชมท่านใด มีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมเข้าไปอ่านและไปตอบนะจ๊ะท่านผู้ชม ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับช่องไอ้สองสล็อตสำนักสล็อตช่องนี้นะจ๊ะท่านผู้ชม ฝากกันไว้ด้วยโอ้โหเข้าเอง มาดูกันว่าจะเป็นยังไง ไป สวยเป็นแมวก่อนครับท่านผู้ชมเจิมด้วยแมวตัดไปทีนึงสวย มันต้องกดตัดนะเว้ยเอาจริง ไอ้พัดต่อปาบเข้าไป แล้วก็ปาบเข้าไปแล้วก็เคมาแน่ เคมาแน่โอ้โหมีไม้ใจโต ปาบเข้าไป คิวสวย ปาบเข้าไปอีกโอ้โหเบิร์ดกว่าบ่มีแล้วหลังๆจบซ้ำนี้ละบ่เขาอีกแล้วเอาสวยเข้าอีกเฉยโคมไฟ เป็นซูชิป่ะ โอ้โหคูณ10โอ้โห เอาสวย ปาบ10แถวแรกเป็นพัดโบก โอ้โหคูณ12แล้ว โอ้โหอย่าว่าคูณ14แล้ว เฮ้ยไม่เข้าเลย สวยปาบคูณ16เย็ด เข้าเองได้น้อยครับคุณผู้ชมจบที่51ก็อย่างน้อยๆก็ได้มาเอาได้มาลืมเบ็ด2ทำใจท่านผู้ชม คูณ2ไป10โคมไฟมาต่อ ไม่มาว่ะ สวย10 10 10โอ้โหไม่ใช่10 ยาวๆครับท่านผู้ชมแตกไม่แตกแล้วไม่ลั่นเนี่ยผมจะให้ดูเหมือนเดิมนะจ๊ะฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับชอบก็อย่าลืมกดไลค์ใช่ก็อย่าลืมกดแชร์นะจ๊ะ ไม่วายจ่ายต่อซูชิต่อแน่นอน แซลมอนไม่เข้าครับท่านผู้ชมโอ้โห สวยพัดโบกโอ้โหไม่ทันแล้ว ต่อยังไงก่อน กูถามจริง ลกขนาดนี้เอาสวยโคมไฟว่ะท่านผู้ชม บัตเขาปั้นแถวสองไม่ต้องกับโอ้โหเป็นซูชิเฉยโอ้ย แซลมอน ไม่น่าเลยเพื่อน ยาวๆนะครับท่านผู้ชมบอกเลยว่าคลิปนี้ไปสุดครับไม่เอาทรง อย่างนั้นแหละคูณ2ไปปาบเข้าไปครึ่งจอ ปาบเข้าไปอีกคูณ4ไม่วายถึงไหมโอ้สวยถึงวายเฉยปาบเข้าไป70 บาทเจดิแถวแรก เอาสวย ปาบเข้าไปอีก ต่อไหมโอ้โห เวลิกูสครับ115 บาท เมกะไป1 ดอกนะจ๊ะ <laughs> ยาวๆเด้อยาวๆเด้อเอาสวยเขาปั้นกองมาไหมไม่มาครับ น่าเสียดายถ้ากองเขาก็น่าจะหวือหวาอยู่หน่อยนะ เอาถามจริงมาแน่ ยาวไปยาวไปพ่อหนุ่ม เรื่อยๆครับท่านผู้ชมเรื่อยๆเลย กดมือเอาดิเอาดิ มึงกับกูใครจะตึงกว่ากันมึงกับกูใครจะตึงกว่ากัน A Q มาเพื่อน แถวแรกโอ้โหเป็น A ไม่น่าลั่น A ก่อนเลยสวยเขาปั้นก่อนครับ เคกองเพนข้างบนโอ้โห สวย คูณ2เข้าไปซูชิต่อ ซูชิต่อ ไม่ได้ป่ะท่านผู้ชม เราลองเพิ่มเบ็ดดูไหม นี่เบ็ด5ไปเลย มาลุ้นกันโอ้โหไม่เข้าเลยนะพอเพิ่มเบ็ด5มาไม่เข้าเลยนะมึงอะ เอาดีๆดีเพื่อนกูถามจริงเข้าหน่อยเข้าหน่อย สวย10สวยไม่วายใจต่อต้องเป็น K เอาสวยเป็นโอ้โห น่าจะมีคูณมาให้หน่อยสวย10 10มาซูชิ พาดสุดซอยซูชิสุดซอย สุดซอยครับซูชิสุดซอย ยาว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 มาดีมาดี ไปให้สุดแล้วหยุดที่หมดโทษ บอกเลยว่าสุดไม่เอาทรงครับท่านผู้ชม เอาดิเอาดิ มาดิมาดิ มาดิมาดิ มึงกับกูใครจะตึงกว่ากันมาดิมาดิ มาดิ โอ้โหหน่วงเกินเวลานี้มันทำไมหน่วงจังวะท่านผู้ชมเป็นไหมเป็นไหมเป็นไหมผมถามจริง อันนี้ผมเล่นรอบดึกนะครับท่านผู้ชม ประมาณเที่ยงคืนอะหน่วงจัด ไม่เข้าเลยเนี่ยโอ้โหเค ซูชิเข้าแบบแซลมอนกู แซลมอนเต็มหน้า ไปให้สุดด้วยหยุดที่หมดตูด เอาจริง สวย เขาปั้นต่อสวยเจต่อโอ้โหมา สวย10มาปาบเป็นคิว10มาสักทีเถอะกูขอร้อง10มาสักทีเถอะ โอ้โห คิวแถวแรก เป็นเจทั้งนั้น ยาวๆครับ14 บาทสุดท้ายแต่ไม่แตกแล้วไม่แรกเนี่ยผมจะไปดูเหมือนเดิมนะจ๊ะ ทิ้งทวนปาบ โอ้โหจบอวสาน พอครับเอาเป็นว่าคลิปนี้ผมก็ ขอยุติการเล่นในเพียงเท่านี้นะจ๊ะท่านผู้ชมแตกไม่แตกลั่นไม่ลั่นเนี่ยผมก็จะให้ดูเหมือนเดิมนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะจ๊ะแล้วก็ย้ำเหมือนเดิมนะครับว่าคลิปนี้ผมก็จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะไม่แนะนำให้เล่นตามกันนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมท่านใดสนใจที่เดียวกันกับที่ผมเล่นอยู่นะจ๊ะก็ลิงก์ใต้คลิปเลยนะจ๊ะลองกดเข้าไปดูได้นะครับสำหรับวันนี้สองสล็อตก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye เด้อ bye bye แล้วก็พอฝากไว้หน่อยนะครับถ้าเกิดว่าอยากดูช่องหลักผมก็อยู่ไอ้สองสล็อตนะครับลองพิมพ์ไปได้เลยนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อท่านผู้ชมเด้อ bye bye